ทางลงแพนะครับ ล่ม
ไปไว้ที่เดิมดิเอามาจากตรงนู้นก็ไปเก็บตรงนู้น
ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งอีกแล้ว น้ำลงอีกแล้ว
ลงน้ำมันจะขึ้นน้ำขึ้นกี่โมงลงกี่โมง
ไม่รู้
ต้นไม้ด้วยน้ำฝนชโลมใจ
อันนี้เป็นวันศุกร์คนยังไม่เยอะเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เต็มครับ เต็มครับต้องจองแต่เนิ่นๆ เมฆคีรีเนี่ยอยู่ในโครงการ เราเที่ยวด้วยกันนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้ลด 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาท ต่อคืน อันนี้เขาคิด คืนละ คืนวันศุกร์เขาคิด 1,800 แต่คืนวันเสาร์เขาคิด 2,000 เป็น 3,800 ลด 40% เลยจ่ายไป
อุ้ยล่ม
2,000 กว่าบาทนะครับ จ่ายไป 2,000 กว่าบาท 2 คืน ตกคืนละ 1,000 กว่าบาท 1,100 ข้างหลังเนี่ยเป็นประตู ข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องออกข้างหลังแล้วก็ล็อกแต่ด้านหน้าก็มีประตูอีกด้าน เดินไปข้างหลังก่อน
เดินไปหลังห้องเขาไม่ได้นะ เดินเข้าไปเข้าบริเวณห้องใครห้องมันไม่ได้เข้าห้องเขา กุญแจ
เอามาป่ะอยู่ในรถป่ะ เนี่ยไหนถ้าเอา รถ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นประตูด้านนี้แล้วก็ด้านหน้า
นั่นอะไรหล่น ฮะที่พื้นอ่ะ นี่อย่าไปเหยียบผ้าเช็ดเท้า
ที่พักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เปิดไฟเปิดไฟ นี่ครับอาจจะเป็นอย่างนี้ที่พัก
อ๋อด้านนี้ก็ล็อกข้างในได้ ก็ไม่บอก
ใช่ก็ล็อกได้
เอา เราไม่บอกไม่ไปล็อก <laughs> ข้างนอกทำไม
นี่เป็นห้องน้ำ เมฆคีรีริเวอร์ไซด์
ที่แฟนกุญแจ
มาดูอีกด้านหนึ่งของประตูนะครับออกได้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ดึง ออกอันนั้นออกมาแล้ว นะ ก็จะเป็นอย่างนี้เรียกว่าห้องหนึ่ง อย่างเงี้ยก็จะมีหนึ่งเปลหนึ่งเปลยวน เปลว หนังสือจีน พอดีวันนี้วันศุกร์มีคนมาพักแค่ 2-3 ห้องเอง เดี๋ยววันเสาร์ก็เต็มนะครับเนี่ย